5 วิธีดูแลตนเองให้อายุยืนนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะสำหรับผู้สูงอายุให้เน้นทานเรื่องเนื้อสัตว์นะคะ ผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ ลดน้ำตาล ลดไขมันนะคะ จำเอาไว้ว่าคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณกินค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยวันละ 30 นาทีค่ะ ข้อ 3 ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-9 ชั่วโมงนะคะ การนอนหลับเป็นการชาร์จแบตนะคะ แล้วก็เป็นการลดโรคต่างๆ ภายในร่างกายของเราค่ะ ข้อ 4 จัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะคะ ปลูกฝัง mindset บวกค่ะจำเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่คุณสามารถควบคุมการตอบสนองต่อความเครียดได้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ปลูกฝังความสัมพันธ์อันดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนนะคะ สัก 2-3 คนค่ะ คนที่เขารักคุณและคุณก็รักเขาจริงๆนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แล้วคุณก็จะอายุยืนมากขึ้นค่ะ